สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้หลงธรรมพากินนะครับ จะพามากินที่บ้านนี่แหละ ตอนนี้มื้อเย็นละ เดี๋ยวแฟนเขาทำกับข้าวอยู่ แต่นานแล้วนะ ไม่เสร็จสักที เดี๋ยวเราต้องลงไปดูละ เดี๋ยวลงไปดูกันดีกว่า ทำอะไรกันเนี่ย น่ากินหรือเปล่า ทำอะไรอยู่เสร็จหรือยังเนี่ย กับข้าวเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
ไหนอะ
เดี๋ยวให้ตักน้ำซุปใส่
วันนี้อะไรเนี่ยเมนู
ราเมง
ไหน โอ้โหราเมงใส่เลยมั่ง
ใส่สาหร่ายวากาเมะ หมูสับเห็ดหูหนู อะไรวะเนี่ยถั่วงอกไข่
อือหือ
แล้วก็เส้นเนี่ย
เยอะ วันนี้เมนูเกาหลีใช่ไหม
ญี่ปุ่นไหม
อ๋อญี่ปุ่นเหรอ
แล้วก็มีอีเนี่ย
ไหน
แมงกะพรุนน้ำมันงาก็ใส่ ถั่วงอกไปด้วยแล้วก็เห็ดหูหนู
โอ้โห
แล้วก็นี่น้ำมิโซะเคี่ยวกับกระดูกหมู
ไหน
นี่น้ำมิโซะ เคี่ยวกระดูกหมู เคี่ยวกระดูกหมู
ใส่เลยหิวแล้ว
น้ำมันก็จะหวดแล้วนะ
กระดูกหมูโหน้ำซุปก็คือ
เคี่ยวจนน้ำหวดอ่ะ เนี่ย จะต้อง
ยืนอยู่ตรงนี้นี่แบบหอมมากเลยอะ
กว่าจะเสร็จ ทำตั้งแต่ 2 ทุ่มกว่า
2 ทุ่มกว่านี้กี่โมงแล้วตอนนี้
4 ทุ่มแล้ว
โอ้โห
4 ทุ่มกว่าจะได้กินข้าว
นี้เพราะว่าไม่กินอาหารข้างนอกทำมากินที่บ้านก็ทำกินเองนะครับ
เนี่ยเอาของเหลือๆในตู้เย็นมาใส่ สาหร่ายวากาเมะเนี่ยมันก็มีสั่งนะใน TikTok อะแช่น้ำน้องแป๊บหนึ่งน้องก็จะพองน้องก็จะโตขึ้น อันนี้ชามเรา น้ำพอไหมเนี่ย คือกระดูกหมูเคี่ยวจนมันเปื่อยอะ ทำแค่
รู้สึกว่าอันนี้จะดูดีมากเลยนะ มันมีอะไรนะ
แมงกะพรุน
แมงกะพรุน
น้ำมันงาเห็ดหูหนู
แมงกะพรุนน้ำมันงาเห็ดหูหนู
แล้วก็ใส่ถั่วงอกยำเข้าไปด้วยเหลือๆ
เด็ดเด็ดเด็ด นี่เสร็จแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวถึงเวลากินกันดีกว่า หมดหม้อครับวันนี้2 คน ของที่แบบเหลือในตู้เย็นนะครับ เราก็มาทำเป็นราเมงได้นะครับผม
เพราะเรามีอยู่แล้วค่ะ
รสชาติบอกก็เลยไม่ธรรมดานะครับ เปิดร้านได้เลยนะเนี่ย
แค่
เขาเรียกว่าฝีมือเจ๊แตงนี่ไม่ธรรมดา
อ้วนเอาไอ้นี่อีกเปล่า เอาพริกไหม
ไหนอ่ะ
ใส่พริกอีกไหม
ใส่ก็ได้
พริกญี่ปุ่นนะ
อืม
วันนี้เราไม่มีต้นหอมญี่ปุ่นเราก็ใส่ต้นหอมไทยไปได้
คือเรามาอะแดปได้
พริกญี่ปุ่นมันก็จะไม่ค่อยเผ็ดหรอก เอางาอีกไหม
แล้วแต่เลย
เนี่ยพริกญี่ปุ่นซื้อเก็บไว้เอาไหมงา
จัดไป ห้องครัวของเรานะฮะ ห้องครัวบ้านๆแล้วก็ไม่มีเตาเหมือนเดิม เตามีอยู่ข้างล่างนี่ครับ
ยังไม่ได้ซื้อแก๊ส
แต่ยังไม่ได้ หัวแก๊สอยู่นี่ฮะ บ้านๆมากเลยครับ
ไป
ไปเดี๋ยวลองไปชิมกันดีกว่า
นี่แล้วก็เราอ่ะเสร็จแล้วราเมงเนี่ยเราจะมาชิมกันนะคะ อันดับแรกก็คือเราต้องซดน้ำก่อน เราไม่ต้องคนเลยนะเพราะมันเข้มข้นมาก
ไม่ต้องปรุง
ไม่ปรุงอะไรเลยใส่แค่พริกอย่างเดียวดูนะ หอมมาก หอมแบบหอมมิโซะหอมน้ำมันงามาก แล้วคือแบบน้ำซุปหวานมากเพราะว่าเราเคี่ยวไอ้เนี่ย จนเปื่อยอ่ะอยากให้รู้เปื่อยอ่ะ เว้ยเห็นว่า
อือหือหลุด
เปื่อยอ่ะ เราก็ใส่หมูสับด้วย
อืม
มีเห็ดหูหนูด้วยเห็นไหม แล้วนี่ก็คือเส้น ดู เส้นคือเหนียวนุ่มมาก มีถั่วงอก มีสาหร่ายวากาเมะ มันก็มีไข่
มีไข่ด้วย
ไข่ต้ม
ไหนอ่ะ
นี่
ไหนเอาขึ้นมาเลย
มันเยอะจัดอยู่
โอ้โห
แล้วก็ซดน้ำเทๆนะ อร่อยมากไม่เค็ม ดีแล้วคือแบบ อันเนี้ยนะ ตุ๋นอะตั้งแต่2 ทุ่มตอนนี้คือ4 ทุ่มกว่าแล้วอะ เนี่ยจนมันเปื่อยจนเป็นน้ำซุปออกมาอย่างเงี้ยเลยขนาดนี้นี่น้ำซุป ดูว่าน้ำซุปเจ้มจนขนาดไหน ดู อร่อยแต่ที่ ทีเด็ดอีกอันหนึ่งก็คือ แฮนแฮน
นี่อะไรอ่ะ
แมงกะพรุนน้ำมันงา
เฮ้ย
แต่ มันมีแบบถั่วงอกเหลือเราก็เลยใส่ถั่วงอกไปด้วยแล้วก็เห็ดหูหนูอ่ะเราก็เอามาซอย ใส่ไป เนี่ย เดี๋ยวเราจะชิมให้ดูนะคะ เนี่ย
นี่คือเหมือนถ้าเป็นตามร้านราเมงทั่วไปเขาจะมีพวกนี้เป็นแก้มใช่ไหม
แมงกะพรุนอ่ะเป็นบางร้านก็มีบางร้านก็ไม่มีแต่เห็ดหูหนูในราเมงข้อสอบอ่ะมี
อืม
เราอ่ะไม่มีหน่อไม้เพราะว่าหน่อไม้แพง
ใช่หน่อไม้แพง
เราเลยไม่กิน
เราเป็นถั่วงอกแทน
<laughs> นี่
อ๋ออร่อย
ลองชิมนะคะ มันเหนียว
อืมกรุบกรึบ
เราอ่ะ อยากได้ความเผ็ดนิดนึงเราก็เลยใส่พริกญี่ปุ่นลงมามันไม่เผ็ดหรอก งั้นนี่ก็ เห็ดหูหนู ก็กรุบอีกเหมือนกัน อร่อยหิวปะ
หิวแล้ว
แล้วเนี่ย ของเรา
หิวแล้ว
อร่อยอ่ะเยี่ยมมากเลย
จะหมดอยู่แล้วเนี่ยแบ่งด้วยโอ้โห
ทำไปเองมีต้องเยอะเนี่ยมาพี่เหรอฮะ เรากลับมาซดน้ำราเมงต่อ
หิวไหม นี่ทำเองนะเนี่ยแล้วบอกเลยรสชาตินี่ไม่แพ้นะฮะไม่แพ้ที่ไปกินที่ร้าน
ใช่นี่ทำเองหมดเลยนะเอาของเหลือๆในตู้เย็นมาทำนะ
ไม่แพ้ที่ไปกินที่ร้านนะบอกให้เลยนะ
แต่คือ เครื่องปรุงบางอย่างมันมีอยู่แล้วไงมันซื้อที่เดียวแล้วมันก็ทำได้หลายทีไง
อืม
เราไม่มีต้นหอมญี่ปุ่นเราก็ใส่ต้นหอมไทยเอา adapt เอาดัดแปลงได้ไม่เป็นไร
อืม
ไปกินกันเถอะจริงๆ คนถ่ายมันหิวมากแล้ว
อืม
ไปกินกันเร็ว อร่อย
อืม
ไปแล้ว จบคลิปเพียงเท่านี้
ราเมง
หลงธรรมพากิน
อืม
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ
อืม
แล้วเดี๋ยวดูคอยดูครั้งหน้าว่าเราจะทำอะไรกินอีก
โอเค
บ๊ายบาย
ไปกินแล้วไม่ไหวแล้ว
ถ่ายแล้วเธอก็ไปตัดเอาเอง ดูดิ ดูชามเขา ดู เยอะมาก ดูดิ
มีนี่ด้วยอ่ะ
ใส่เขาเรียกว่าอะไรนะยำสาหร่าย
อืม
อร่อยมากขนาดนั้นเลยเหรอ
ดู ใส่หมูสับด้วย
ดูเขาหิวเนาะ คือแบบว่าเขาใส่เส้นเยอะมากจนอืดแล้วอะ
แต่มันอร่อยจริงเพื่อน อร่อยมากเลย
ดูเขากินดิ ซูเส้นซูเส้นอะ
เจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ